เคยสงสัยไหมว่าทำไมเพลงฮิตตลอดกาลของวงร็อคในตำนานวงนั้น ถึงมีท่อนโซโล่กีตาร์ที่โคตรจะบาดใจ เรื่องนี้ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน ย้อนกลับไปในยุคทองของวง ผมบังเอิญได้ยินสมาชิกวงทะเลาะกันอย่างรุนแรง นายจะเอายังไง เสียงนักร้องนำตะโกนลั่นห้องซ้อม ก็บอกแล้วไงว่าโซโล่นี้มันไม่ใช่ มือกีตาร์ตอบโต้ จริงๆ แล้วมือกีตาร์ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นแบบนั้นเลย เขาแค่โมโหที่ถูกวิจารณ์อย่างหนัก แรงกดดันทำให้เขาปล่อยพลังดิบๆ ออกมาแบบไม่ยั้งคิด กลายเป็นโซโล่ที่ทำให้เพลงนั้นดังเป็นพลุแตก นักร้องนำถึงกับบอกว่า เฮ้ย แบบนี้แหละ เอาแบบนี้เลย ความลับก็คือ บางครั้ง ความขัดแย้งและความโกรธ สามารถปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ได้ และกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมซะอีก เห็นไหมล่ะ เบื้องหลังเพลงร็อคที่เราชื่นชอบ อาจมีเรื่องราวที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่